ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft แต่ว่าผมชวนเพื่อนๆในดิสมา live stream mod ปืนเพื่อค้นหามือปืนอันดับหนึ่งของดิส ก็เวอร์ไป จริงๆผมแค่เหงาแหละ ผมเลยชวนมายิงกันเฉยๆ แต่ผมจะกำหนดให้เกมนี้สามารถตายได้แค่ 5 ครั้ง เอาจริงๆผมก็ตายแล้วแหละ เลยมาทำคลิปเนี้ยทำไงได้อะเห็นผมเป็นฮิตเลอร์เหรออ่ะอุ้ยขอโทษใส่ลงไปนิด อย่าทัวร์ลงนะ มาในกติกาเกมนี้มีแค่ยิงกันให้ตาย สามารถผูกพันธมิตรกันได้ แลกของกันได้ บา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 ใครเขาสนใจรายละเอียดยิบย่อยกันที่นี่ประเทศไทย แต่สุดท้ายผู้เล่นที่เหลือรอดมีได้แค่คนเดียวเท่านั้น อ่ะก่อนไปดู มารู้จักตัวละครกันก่อนไปดูแล้วกัน อย่าเพิ่งเบื่อจนปิดคลิปไปล่ะ ให้คนเหงาอย่างผมได้พูดหน่อย เปิดมาคนแรกเลย น้องแรมซ่าฮาหลุดโลก ศิลปินเสียงดีใน Discord เรา คนต่อไปตามมาติดๆ น้องโมเดลเฟลสุดซอย ไม่รู้ว่าทำไมถึงตั้งฉายานี้ให้เขานะ คนที่ 3 น้องพลมี่ introvert ลูกครึ่ง extrovert ตามอารมณ์ของมันแหละ คนที่ 4 คุณเจมี่ คนเปิดเซิร์ฟเป็นนายกในดีต่างหากนะ คนที่ 5 น้องโปเกมอน นักสร้างฝีมือดีตัวฉกาจที่ไลฟ์ Minecraft ในดิสตลอดแหละ คนที่ 6 คุณฮิปโปซ่า ตัวโยนประจำ Discord เข้าไปโยนในทุกเกมจริงๆนะคนเนี้ย และคนสุดท้ายผมเองสุดหล่อประจำดิสแถมยังได้ฉายาตัวบิดตัวเหลี่ยมตัวนู่นตัวนี่ตัวนั่นก็ว่ากันไปไหนๆก็รู้จักตัวละครครบละไปดูคลิปกันดีกว่า เปิดมาวันที่ 1 พอผมแหกปากใส่กล้องแล้วก็อธิบายกฎต่างๆ แล้วเล่นไปได้สักพัก ก็มีนักแม่นปืนฝีมือดี มา snipe stream ผมเล่นสละบอกแล้วตัวโยน
snipe คมๆโอ้โหดูคนนี้โปรทำดิดูเขาทำดูเขาทำ
ด้วยความที่ผมอยากรู้ว่าคุณฮิปโปรู้พิกัดผมได้ยังไง เลยขอจับมือเป็นพันธมิตรหน่อย นี่ไงมาแล้วพันธมิตรคนแรก พอจับมือกันเสร็จคุณฮิปโปก็ได้อธิบายว่า minimap มันมีชื่อขึ้น ถ้าเปิดเป็น map เต็มจะสามารถเห็นจุดที่อยู่ของคนอื่นได้ทันที
แต่ผมเพิ่งมา-66ฮะ
เออ ผมจะบอกว่า มันกดตรง map อะแล้วมันดูที่อยู่ได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ผมรู้ที่อยู่ของทุกคนเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
ผมก็เลยปิ๊งไอเดียได้ว่าจะไปจัดการคนที่ใกล้ผมที่สุดณตอนนั้น ผมก็เลยเลือกที่จะไปบุกไอ้ผลและแล้วผมก็มาถึงจุดที่มันอยู่
เออคุณเต้เขารู้ไงว่าเขาแบบโดนเล็งละ
คุณนี่โบ
ว่าไง
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ใช่เหรอ
มันยังไม่รู้ยังไม่รู้คุณนิโบมันยังไม่รู้
โดนแน่อย่างนี้โดนแน่
อุ้ยผมตก
ผมก็วิ่งลงไปพร้อมบวกในใจคิดว่าผมต้องได้ของและต้องได้คิวแหละ ไม่ว่าจะ creeper ระเบิดซอมบี้ตี ผมก็ดึงดันจะลงไปบวก แต่พอซอมบี้มามากเข้า ผมก็ลนลานแถมเพื่อนผมยังอุดบล็อกไว้อีก ผมก็เลยลงไปหาที่หลบหวังจะเผาอาหาร regen เลือด แต่เพื่อนผมดันมี IQ 84,000 เซลล์ มันก็ได้ เอ้า spoil นี่ ใครเป็นคนเขียนสคริปต์ฟ้าอ๋อผมเอง ผมขอโทษ
แหมดูมากอีกต่างหากเพื่อนผมเลย
เซนส์เขาดีแล้วนั่นนะ
โอ้โห
ก็นั่นแหละทุกคน ผมตาย ผมก็เลยเลือกที่จะไปหาคุณฮิปโปดีกว่า พอไปถึงฐานที่มั่น ผมก็ได้ฟาร์มเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จบวันแรกไป พอตกมาวันที่2ผมรู้สึกว่าพอผมไม่บุกไปยิงก็จะไม่มีใครยิงกันและอีกอย่างผมก็ หิวกระสุนด้วยผมเลยคิดว่าผมแค่ craft ปืนพกบุกไปสู้ยิงคนตายสักหน่อยจะได้มีกำลังใจในการยิงกันผมก็เลย craft ปืนพกมาหนึ่งกระบอกหวังจะปิดชีพไอ้ผลเพื่อนผมเหมือนเดิม craft เสร็จผมก็ได้วิ่งหน้าตั้งไปฐานของเพื่อนผมระหว่างทางคนในช่องผมก็พยายามบอกให้หันหลังกลับ
ไหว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 ชิวไหวชิว
ผมมันถึงฐานที่ตั้งของเพื่อนผมแล้วแต่ว่าเหมือนว่าเพื่อนผมจะอยู่ในบ้านนะเอ๊ะผมลืมบอกกฎอีกข้อให้ทุกคนฟังว่าห้ามทำลายบ้านกันห้ามยิงกันภายในบ้านผมเลยหันหลังกลับบ้านแล้วเห็นหมู่บ้านผมก็เลยคิดจะไปยึดหมู่บ้านนั้นแทนดีกว่าพอล้อมรั้วได้สักพักผมก็ได้สังเกตเห็นใน minimap ว่า เพื่อนผมกำลังมา
เขาขาดกันพาวเดอร์โอ้ยไม่เป็นไรคุณธีรวัตรเรา นี่แหละ คือผมกะผมคิดยังไงเพื่อนผมก็จะไม่ มันจะไม่บวกสุ่มสี่สุ่มห้านะมันไม่เหมือนผมอะ ผมไม่คิดว่าตอนนี้ถ้ายึดหมู่บ้านได้แล้วเราอยู่
พอผมเห็นแบบนั้นก็เข้าทางผมสิคือเขาเห็นว่าผมอยู่ข้างบนแต่เขาก็ยังขึ้นมาเขาหยามผมมากเสียชีพได้ห้ามเสียสัตว์ใช่แล้วทุกคนผมวิ่งหนีเขามี AK ใครมันจะไปสู้ AK เลยนั่นน่ะเราต้องกลับมาตั้งหลักก่อนดิเดี๋ยวค่อยไปแก้แค้น
คุณธีรวัตรคุณธีรวัตรแย่แล้ว มันทำอะไรอยู่กับเพื่อนผมอะทำไมชื่อมันขยับอย่างเงี้ยแย่แล้ว ผมจะมาหาผมเหรอ ใช่ปะ เพื่อนผมจะมาหาผมเอาจริงดิ
ผมเลยกลับบ้านมาฟ้องคุณนิโปว่าคุณนิโปไม่มาช่วยผมผมเลยยังไม่ยิงเขาเพราะเขาได้พันธมิตรคนใหม่อย่างคุณเจไปอยู่ด้วยเอาจริงๆผมแค่กลัวที่เหลือผมก็แค่ฟาร์ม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 ผมตัดทิ้งทุกคนทุกคนไม่ดูหรอกเพราะผมก็ไม่ดูแต่ผมตายเพราะตกลาวาในครั้งนี้ด้วย มาวันที่3วันที่มีอะไรให้อธิบายน้อยที่สุดเอาจริงๆนะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเจอหมู่บ้านล้อมรั้วหมู่บ้านเพื่อประกาศว่านี่คือบ้านเราขุดเหมืองเจอเพชรขุดเหมืองทำประตู Nether ขุดเหมืองท้าย stream ก็มีพันธมิตรคนใหม่เข้ามาในกลุ่มผมต้อนรับสมาชิกคนใหม่คุณโปเกมอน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 จบวันที่3ตกมาวันสุดท้ายของชีวิตผมอัปเดตทุกคนก่อนตอนนี้ผมเหลือชีวิตแค่2ชีวิตเท่านั้นนะจุ๊บๆเปิดมาผมไม่พูดอะไรมากหล่อปืน AK ขึ้นมาจัดอุปกรณ์ทั้งหมดลงกล่องหวังว่าจะเป็นพีชีพวันนี้ต้องเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้เอาคืนไอ้ผลเพื่อนผมปืนพร้อมกระสุนพร้อมใจหายไปไหนแล้วไม่รู้พอใกล้จบทั้งทีผู้ชมผมยังไม่ยอมกดไลค์เลยกดติดตามก็ไม่กดอย่านั่งดูไปกินข้าวไปเฉยๆดิ กดด้วยอะหยอกหยอกมาต่อผมได้ถือปืนมุ่งหน้าไปสุดขอบทวีปเพื่อจะไปสังหารเพื่อนของผมพอหาที่อยู่ของเพื่อนผมได้สักพักก็เห็นชื่อของมันแต่ด้วยความที่มันอยู่ในหลุมและผมก็ไม่ได้เอาที่ขุดมาผมก็เลยคิดว่าขอที่ขุดมันและชวนเป็นพันธมิตรดีกว่าแต่สิ่งที่ผมได้มันดัน ไม่ใช่ที่ขุดเพื่อนผมไม่คิดจะญาติดีกับผมตั้งแต่แรกด้วยความที่เกมนี้เราต้องชิงดีชิงเด่นกันเลยเกิดสงครามระยะสั้นขึ้น เอาดิเอาดิเอาดิ วู้ฮู้ ก็มันชุดเพชรนะใครจะสู้ไหวพอผมตายแล้วกลับฐานผมก็ดันได้ยินข่าวดีจากคุณม่อนว่าผมไปเล่นผิดคนซะแล้วผมดันไปเล่นกับมัจจุราชที่หิวคิวตลอดเวลา
ดูซิเขาถึงไหนละ เขาใกล้ถึงเลย
ฮะ
คือเขากำลังมาคือเขากำลังมา
ฮะ <laughs>
เขากำลังมา
ใช่แล้วทุกคนคุณม่อนได้บอกกับผมว่าเพื่อนผมกำลังวิ่งมาบุกบ้านเราณตอนนี้ผมกับคุณม่อนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยลงไปในถ้ำกันหวังว่าจะใช้เป็นที่พักชั่วคราวก็ใช้เวลาณตอนนี้ฟาร์มคราฟปืนเพื่อป้องกันตัว แต่ทำไงล่ะก็มัจจุราชมันหิวเลือดหนีไปที่ไหนมันก็เจออยู่ดีเพราะมันเปิดแมปแต่ไม่ต้องห่วงไปก่อนที่เพื่อนผมมันจะลงมาผมก็ค้าปืนไว้แล้วลองลงมาดูซิ เอาดิลงมาดิ มีการมาโดเนทกบเสียงกันด้วยนะมอนนี่นะเอ๊ะโมเดลนี่นะ ว่าไงพล ว่าไงพลสวัสดีเพื่อน สวัสดี ฮัลโหล bro ทำอะไรอยู่ครับพี่พลทำอะไรอยู่อ่ะพี่พล เอ้าแย่แล้ว พี่พลพี่ก็ใจร้ายเกินนะ ผมตายทำไงอ่ะก็เกาะมันดีอ่ะแต่พี่ยังไม่ได้ยิงสักนัดก็ปืนมันแรงกว่าแต่พี่ไม่ได้ยิงสักนัดก็มันเก่งกว่าแต่พี่ยังไม่ได้ยิงสักนัดพอแล้วผมยอมก็ได้ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนกับ Minecraft ชื่ออะไรเดียเอาเป็น Minigun SMP แล้วกันทุกคนชอบกันไหมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าไม่ชอบก็กดติดตามซะเพราะช่วงนี้ผมต้องการกำลังใจจากทุกคนมากๆสำหรับคลิปนี้ผมก็รบกวนเวลาทุกคนมามากแล้วถ้าอยากดูต่อให้ตามไปดูไลฟ์ของแรมกับพลได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้บ๊ายบายเด้อ